สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ แม้แต่ช่องน้องใหม่ทองเอกไทยเดนมาร์กนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับใครที่อยาก เลิกกาแฟ นะครับ อยากเลิกกาแฟแต่ว่าไม่ต้องหักดิบไงท่านผู้ชม และก็แบบง่ายๆสบายๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะถอนพิษคาเฟอีนได้ยังไง เราจะต้องใช้สมุนไพรชนิดใดนะครับ สมุนไพรที่อยู่ข้างกายโจนี่ก็คือสมุนไพรใบโป่งฟ้านะท่านผู้ชม คือบางคนเนี่ยนะครับ เวลาอยากเลิกกาแฟเนี่ยเขาหักดิบเลยนะ คือ ปวดหัวเลย คือจะมีอาการปวดหัว อาการปวดหัวนี้เป็นสาเหตุของการที่นะครับ เลิกคาเฟอีนคือขาดไฟร่างกายมันขาดคาเฟอีน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าไม่ได้กินกาแฟก็จะปวดหัว แต่ก็มีหลายคนที่อยากจะเลิก กาแฟ แต่ไม่ต้องหักดิบ เราจะทำไง อาการอย่างนั้นมันต้องไม่เป็นสิท่านผู้ชม นี่แหละนะครับ เราก็พึ่งสมุนไพรที่เราทำเป็นชาชงดื่มแล้วนะครับ สมุนไพร ชาใบโปร่งฟ้าท่านผู้ชม เราก็จะไปดูกันนะครับว่า หลายๆ คนอยากเลิกกาแฟเนี่ยนะครับ อยากถอนพิษคาเฟอีนที่อยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ย มันโคตรแสนทรมานปวดหัวนะครับ ทีนี้พอปวดหัวมากๆทำไง ก็กินกาแฟอีกอ้าวจะได้ไม่ปวดหัวไง แต่ทีนี้นะครับ เราก็จะมีสมุนไพรที่ดีๆนะครับ ที่มีผลที่สวยงามนะครับ ก็คือ สมุนไพรนี่แหละท่านผู้ชม ที่อยู่ข้างกายโจนี่คือสมุนไพรโปร่งฟ้าเราจะใช้ใบในการทำเป็นชาชงดื่ม และสะดวกใช้ แต่บางคนบอกว่าอุ้ยคุณโจ อยากเลิกนี่ไม่เห็นจะยากเลย มันอยู่ที่ใจใช่ครับ แต่ว่า เราไม่ต้องหักดิบไง นะครับ บอกลาคาเฟอีนได้เลยนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรใบโป่งฟ้า สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็มาพูดกันแบบสบายๆนะท่านผู้ชมท่ามกลางสายฝนนะครับ วันนี้หลายๆคนอาจจะอยากจะเลิก คาเฟอีน เขาเรียกว่าอยากเลิกคาเฟอีนแต่ นะครับ ไม่ต้องหักดิบท่านผู้ชม หลายๆคนเนี่ยอยากจะหักดิบ แต่เกิดอะไรขึ้น ก็จะมีอาการปวดหัวเวียนหัวหน้ามืดเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของคนที่อยากเลิกคาเฟอีน หรือเขาเรียกว่าอยากเลิก อยากบอกลานะพูดง่ายๆอยากบอกลาคาเฟอีนก็ใช้คำนี้นะครับ และก็ที่สำคัญไม่ต้องหักดิบ บอกลาคาเฟอีนได้ด้วยสมุนไพรที่ ที่มีกลิ่นเฉพาะท่านผู้ชม กลิ่นนี้นะเขาเรียกว่ากลิ่นของแฮกนะครับหลายๆคนคงเคยดูโจฮักนะสารคามแล้ว แต่สำหรับวันนี้นะครับผมทำแบบเป็นซองชาชงดื่มนะท่านผู้ชมแล้วก็สะดวกใช้ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยคุณโจจริงๆแล้วบ้านผมก็มีบ้านผมก็มีแต่ว่ามันก็อยู่ที่ใจใช่นะครับหลายๆคนก็อาจจะบอกอย่างนั้นแต่นะครับหลายๆคนเนี่ยอยากเลิกนะครับแต่มันเลิกไม่ได้นี่สิท่านผู้ชมเลิกทีไรแล้วก็ปวดหัวทุกทีพอกินเข้าไปแล้วก็หายปวดหัวนะครับคาเฟอีนมันมีอะไรมีผลอะไรต่อร่างกายของคนเราในเมื่อเรากินคาเฟอีนเข้าไปนะครับแต่เราก็อยากจะถอนพิษคาเฟอีน เราจะทำยังไงบางคนนี่ตั้งใจแล้วไม่รู้กี่รอบนะแต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยท่านผู้ชมณวันนี้นะครับสำเร็จแน่นอนท่านผู้ชมในการอยากเลิก กาแฟ อยากบอกลา กาแฟคาเฟอีนนี่แหละท่านผู้ชมและก็นะครับไม่ต้องหักดิบ เอาให้มันให้ขาดไปเลยนะครับด้วยสมุนไพร ใบโปร่งฟ้านะครับซึ่งทำเป็นซองชาชงดื่มนะท่านผู้ชมนี่แหละนะครับไว้เตรียมให้สำหรับแฟนคลับแล้วท่านผู้ชมในการ ชงแบบน้ำร้อนนะครับหรือจะต้มเลยก็ได้นะครับเอาทิ้งใส่กาน้ำร้อนเลยก็ได้นะครับสามารถกินได้ทั้งวันท่านผู้ชม นี่นะดีด้วยและนะครับ เสียงเราเนี่ย <coughs> เสียงเรามันเหมือนมันเสียงสะอาดนะท่านผู้ชมไม่มีเสมหะนะครับไม่มีกระแอมกระไอเพราะเป็นสมุนไพรในการแก้ไอแก้อาการเจ็บคอได้ด้วยแต่ที่สำคัญวันนี้ก็คือนะครับผลพลอยได้ ดีมากๆในการที่เราทำเป็นชาชงดื่ม ในการที่เราเอาใบเนี่ยนะครับทำผ่านกระบวนการทุกอย่างท่านผู้ชมในการทำเป็นชาโปร่งฟ้า อยากบอกเลิกคาเฟอีนนะครับอยากเลิกกาแฟ ไม่ต้องหักดิบนะครับ สมุนไพรโป่งฟ้าช่วยท่านได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ที่จริงแล้ว ใบโป่งฟ้าเนี่ย หลายๆคนเคยกินลูกอมแฮกเนาะนะครับไม่ได้โฆษณาให้นะครับแต่ก็เลยบอกให้แฟนคลับได้รู้กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ คือถ้ากินถ้ากัดน้อยๆท่านผู้ชมกัดอย่างเงี้ย เขาจะกินหวานแล้วก็ซ่าลงตามลำคอเลยนะ ชุ่มคออีกต่างหากนี่แหละนะครับใบโปร่งฟ้าเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณโจ มันทำยังไงถึงจะเรียกโปร่งฟ้าจริงๆแล้วนะครับโปร่งฟ้าเนี่ย ใบของเขาเนี่ยครับจะมีต่อมน้ำมันนะครับเป็นจุดๆๆเต็มไปหมดเลย นะครับ พอเราทำนะครับทำเป็นชาชงดื่มเนี่ยนะครับไอ้ต่อมน้ำมันเนี่ยมันจะก็อยู่กับใบชาเนี่ยท่านผู้ชมพอโดนน้ำร้อนปุ๊บนะครับกลิ่นหอมระเหยขึ้นมาเพราะว่าไอ้ต่อมเนี้ยนะครับต่อมน้ำมันเนี่ยมันมีกลิ่นหอมระเหยที่แรงและก็รสออกหวานๆซ่าๆนะครับชุ่มคอดีท่านผู้ชม และนะครับอาการที่ท่านปวดหัวเนี่ยเพราะ ฤทธิ์คาเฟอีน นะครับพอหลายๆคนบอกว่าอย่างนี้นะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะที่มาปรึกษาผมเนี่ยนะครับผมก็อันไหนที่เป็นคำถามมากที่สุดผมก็จะเอามาทำชาใหม่ มาทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแฟนคลับเขายังไม่ลืมต้นโป่งฟ้าเนี่ยนะครับ ผมก็เลยว่าอย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้มาจอยมาแจงนะครับความรู้สึกนะครับแล้วก็มาแจงกันว่าสมุนไพรชนิดใดที่มันถอนพิษคาเฟอีนนี่ มาจากงานวิจัยนะท่านผู้ชมถอนพิษคาเฟอีนได้อยู่หมัดจริงๆนะครับ นี่แหละนะครับไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไปถ้าหากท่านใดอยากเลิกกาแฟนะครับบอกลาคาเฟอีนได้เลยนะครับคือจริงๆแล้ว ไอสาเหตุเนี่ยนะคือบางคนบอกว่าโอ้คุณโจฉันตัดสินใจมาแล้วเป็นสิบสิบครั้งนะ แต่ฉันเลิกไม่ได้อ่ะพอเลิกแล้วมันปวดหัวไม่มีตัวช่วยณวันนี้นะครับ เราก็จะมีตัวช่วยด้วยการทำเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชมและก็นะครับก็ติดต่อ ID Line นะครับเบอร์โทรศัพท์ของโจมาเลยก็ได้นะครับโจก็จะ พูดได้คุยนะครับว่าบางคนเนี่ยอย่าลืมนะว่าคาเฟอีนเนี่ยมันมีผลต่อฤทธิ์กดประสาทนะครับ อย่างมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดที่มีร้านกาแฟอยู่แล้วนะครับไม่ได้นั่นนะแต่ว่า ไม่ได้บูลลี่อะไรเลยแต่ว่านะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ย แชทมาหาโจแม้แต่โทรศัพท์นะครับบอกมาว่าคุณโจฉันอยากเลิกคาเฟอีนทำยังไงฉันเลิกทีไรก็ปวดหัวทุกทีเลยนะครับคือมันหงุดหงิดอะแล้วทีนี้จะเป็นอะไรพออยากให้หายปวดหัวก็พอกินกาแฟอีกก็หายเลยทีนี้พอหยุดไปวันสองวันเอาปวดอีกนี่แหละครับ เราก็ต้องมาใช้สมุนไพรชาโปร่งฟ้านะครับที่อยู่ในรูปแบบของซองชาชงดื่มท่านผู้ชมเราจะต้มก็ได้หรือจะชงชาต้มน้ำร้อนนะครับ ร้อนๆอุณหภูมิสูงๆเนี่ยเทลงในแก้วเลยแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสัก5 นาทีนะครับเราก็จิบได้ตลอดทั้งวัน มันจะค่อยๆถอนพิษคาเฟอีนได้เลยท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ถอนพิษกาแฟนั่นแหละนะครับเราไม่ต้องเปลืองเงินเปลืองทองในการซื้อกาแฟอีกท่านผู้ชมยิ่งสมัยนี้นะครับหาเงินเนี่ยหายากหาเย็นเหลือเกินเพราะฉะนั้นนะครับ เลิกกาแฟก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับร่างกายเพราะว่ากินไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่ามันเป็นแค่คือเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนมันก็มีแต่ร้านกาแฟไงท่านผู้ชมร้านกาแฟอะไรไม่ว่าจะเป็นในตรอกในซอกในซอยอะไร ตามหน้าห้างทั่วไปเยอะแยะเลยตามมุมของตลาดตามมุมของอยู่หน้าธนาคาร อยู่หน้าตลาดมีหมดเลย ตลาดนัดอะไรก็มีนะครับ แล้วในตลาดก็มีอย่างตลาดบรบือเนี่ยที่ผมไปเนี่ยโอ้โหมีแต่ร้านกาแฟทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากท่านใดที่อยากเลิกกาแฟนะครับ อยากถอนพิษคาเฟอีนออกจากร่างกาย เราจะต้องไม่ได้ปวดหัวอีกต่อไป เราจะใช้สมุนไพรแบบซองชาชงดื่ม หรือต้มก็ได้ สมุนไพร กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม และช่องนายรักต้นไม้นะท่านผู้ชม และช่องน้องใหม่ก็คือ ทองเอกไทยเดนมาร์กอันนี้ก็คือใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ป่านนี้น้องสาวนะครับ กับหลานชายเนี่ยฝรั่งน้อยเนี่ยคงถึงเดนมาร์กไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในการที่อยากจะเลิกกาแฟนะครับ เลิกกาแฟบอกลากาแฟบอกลาคาเฟอีน ถอนพิษคาเฟอีนออกจากร่างกาย เราจะได้ไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป สมุนไพร ชาใบโปร่งฟ้าชะงัดนักแลสิบอกให้